เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปร All Star Tower Defense X กันนั่นเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้โปรมาก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือโปรของเรานะครับ ก็คือไม่โดนแบนอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หลายๆคนซื้อไปก็คือเอาไปเปิดร้านฟาร์มหาเงินนี่แหละ เช่น บริการรับ AFK โหมด Challenge แบบฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยาวๆอะไรเงี้ย หรืออะไรก็ตามเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือก็ใช้โปรของเรากันนี่แหละ แล้วต่อให้คุณใช้บนมือถือนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนบนคอมเนี่ยก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มันจะมีสถานะอัปเดตตลอดนะ ว่าแบบว่าเฮ้ย ไอ ดี นู้น ไอ ดี นี้เนี่ยมันมีเพชรเท่าไหร่แล้ว มีของอะไรเท่าไหร่แล้ว โดยผมจะเรียกระบบตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าระบบแจ้งเตือน webhook นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะบอกข้อมูลแบบประมาณนี้เลยนะครับ ว่าแบบว่าเออเล่นจบตานี้ไปเนี่ยกี่นาทีได้ของรางวัลอะไรบ้าง มีเพชรเท่าไหร่ มีทองเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือระบบแจ้งเตือนนั่นเองนะ มาครับเรามาดูหน้าตาของตัวโปร All Star ของเรากันดีกว่านะครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับว่าจะให้เราเนี่ยนะครับไปเล่นโหมดไหน เช่นสมมติผมจะลง challenge ผมก็เลือกด่านได้เลยว่าจะลงด่านไหน แล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากเจอกับ challenge ที่เป็น High Cost หรือว่า Flying Enemy อะไรอย่างเงี้ย ความยากเนี่ยก็ปรับได้เช่นกันนะครับ แล้วการทำงานของมันเนี่ยมันทำยังไงนะครับ มันวางตัวอัตโนมัติงี้หรอ คือไม่ใช่นะครับ คือแค่คุณเล่นไปตาหนึ่งแล้วใช่ไหม ก็คือคือคุณเนี่ยนะครับต้องเล่นวางตัวไปก่อนตาหนึ่ง แล้วทีเนี้ยโปรของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะจดจำการเล่นของเราไว้ แค่เนี้ยมันก็จะเล่นอัตโนมัติให้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็คือมันจะเล่นตามที่เราเล่นไว้นั่นเองนะ คือต่อให้คุณกดใช้ skill ไปด้วยหรืออัปเกรดตัวนู้นตัวนี้ มันก็จะจำไว้หมดเลยนะครับ โดยมันจะเรียงตามลำดับที่คุณเล่นไปเลยนั่นแหละ เช่น อย่างแรกผมวางตัวโคคุชิโบใช่ไหม แล้วตัวที่สองผมวางเป็นซงจินวูนะครับ แล้วผมกลับมาอัปเกรดตัวโคชิโบต่อนะ มันก็จะจำไว้แบบแม่นยำเลยไม่มีพลาดนะครับ ผมมองว่าที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเข้าใจหมดนะ ก็คือประมาณนี้ครับสำหรับโปร All Star ของเรานะครับ ถ้าคุณเปิดหลายจอเนี่ย ถามว่าเปิดหลายจอทำได้ไหมก็คือคำตอบคือทำได้นะครับ คือผมทำคลิปสอนได้หมดแล้วแหละ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถที่จะเข้า Discord ของเรามาได้เลยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลย ลิงก์ Discord เนี่ยผมจะไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะครับ โดยห้องสอบถามเนี่ยนะครับ เราไปที่ห้องช่วยเหลือสอบถามเลย เราก็จะเห็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอแอดมินมาตอบนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าใครสนใจที่จะมาลองใช้โปรดูนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปดูคลิปวิดีโอตัวนี้ก่อน ก็คือจะสอนคุณตั้งแต่ต้นเลย จนซื้อโปรของเราเนี่ยใช้เป็นเลยนะครับ คือแค่เราค้นหาคำว่าอยากโปร Roblox ต้องเริ่มยังไงบ้าง คุณเนี่ยก็จะเจอกับคลิปของผมนะครับที่เป็นช่องสำรอง Xenon Hub วี สอง นั่นเองนะ เข้าไปดูได้เลย ส่วนเว็บไซต์ซื้อโปรของเราเนี่ยนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Xenon Hub จุด pro แบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเจอเว็บไซต์แบบหน้าตาประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าสู่ระบบด้วยการใช้ Discord ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือเนี่ยคลิกเข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ บนมือถือก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ เนี่ยอันนี้คือบนมือถือนะครับ กดสามขีดแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลย ทีเนี้ยเราก็กดยืนยันไปครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามาสมัครสมาชิกเลยนะครับ แค่ใช้ Discord เนี่ยกดแค่ สองสาม คลิกเนี่ยก็เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยไปที่สินค้าครับ สินค้าตัวแรกเท่านั้นนะครับ ตัวอื่นไม่เกี่ยวกับโปร All Star นะครับ เนี่ยตัวแรกเราก็เจอกับ All Star Tower Defense ครับ สินค้าแรกเลย เพราะมันคือสินค้าใหม่ โปรอื่นที่เรามีเนี่ยก็จะมี Last Stand มี Grow Garden Anime Ranger Anime Vanguard Anime Crossover Saga Anime Dimension ประมาณนี้นะครับ คือโปรของเราเนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คือผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แบบว่ามาซื้อกันเยอะขนาดเนี้ย ผมเพิ่งประกาศไปเองคนซื้อแบบหลักร้อยคนแล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ โปรของเราเนี่ยถ้าเราซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมาแล้วถาวรนะครับ โดยวิธีการซื้อนะครับ คือเราต้องเติมเงินก่อน เราไปที่หน้าเติมเงินครับ แล้วเราก็กดติ๊กถูก แล้วเราก็ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาไว้ได้เลยนะครับ ลิงก์ซองอั่งเปาก็คือของ True Money Wallet นั่นแหละนะครับ ช่องทางการเติมเงินเนี่ยผมมีแค่นี้นะครับ ไม่ได้รับธนาคารนะ ไม่ก็แล้วก็ไม่ได้รับสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์อะไรเงี้ย ถ้าคุณแบบว่ามีแค่ธนาคารเท่านั้นเนี่ย ก็ลองไปสมัครใช้ True Wallet ดูก็ได้ หรือว่าแบบหาคนรับกดก็ได้นะ เผื่อใครไม่สะดวกที่จะใช้ True Money Wallet จริงๆนะครับ มาครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมมารีวิวฟังก์ชันให้ดูกันดีกว่านะครับ ก็ฟังก์ชันเนี่ย ถ้าใครเคยใช้แบบโปร Anime Last Stand หรือแบบ Avenger หรือ Vanguard อะไรเงี้ย คือเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะให้เข้า Story เข้า Challenge เข้า Infinite เข้า Boss Mission เนี่ย มันก็มีเลขครบหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เรียกว่าอะไร ถ้ามันมีของรางวัลอะไรให้เพิ่มมาเนี่ยนะครับ เช่นแบบ quest เนี่ยมันทำเสร็จแล้วมันก็รับให้อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้หน้านี้ไม่ค่อยสำคัญ แต่มันจะสำคัญตรงที่หน้า macro นะครับ คุณจำได้ผมบอกไปตอนแรกได้ไหมว่า มันจะจดจำการเล่นของเราไว้ นี่แหละครับ เราจะเรียกระบบนี้ว่า macro นั่นเองนะครับ โดยระบบ macro นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้แบบเข้าใจก่อน แต่ทีนี้เราเนี่ยไปที่หน้า macro ใช่ไหม เราเลื่อนลงมาด้านล่าง เราเจอคำว่า file name ใช่ไหมครับ เราเนี่ยตั้งชื่อไฟล์ก่อน แต่เราต้องนึกก่อนนะว่าเราจะเล่นโหมดไหน สมมติผมจะเล่นโหมด Story ผมก็พิมพ์ Story ไปเลย เรากด Enter นะครับ ต้อง Enter ทุกครั้งนะ ถ้าเราไม่ Enter เนี่ย มันจะไม่เข้าไปนะฮะ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์แบบว่า Story เป๊ะๆก็ได้ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ขอให้คุณจำได้ก็พอ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าคุณเล่นโหมด challenge โหมดรูทโหมดเนี่ยมันนั่นน่ะ คือเราเนี่ยต้องมาเลือกนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะเล่นได้ทุกด่านเลยนะครับ โอเค ทีนี้พอเรา enter เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม เรากด create macro file นะครับ ทีนี้เนี่ยเราสร้าง macro ขึ้นมาแล้วใช่ไหม เราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาด้านบน เราเจอคำว่า select file ใช่ไหม ให้เราเลือกเป็นคำว่า story ทีนี้แหละนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องไปเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วนะครับ มันจะได้จดจำนะครับ อ่ะ สมมุติผมจะเล่น story นะครับ แบบง่ายๆเลย ผมก็เลือกด่าน เนี่ยเลือกไป เลือกด่านแรกไป difficult ผมเลือกเป็น normal แล้วก็กด auto join story ไปได้เลย ส่วน select best story เนี่ย ก็คือเล่นด่านล่าสุดที่เราเล่นนั่นแหละ ถ้ามาเล่นจบแล้วมันก็มันก็จะเล่นด่านสุดท้ายที่เราเล่นจบไปนั่นแหละ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะลง story ไปเรื่อยๆนะครับ เรากด auto join story ไป ทีนี้มันยังไม่เริ่มให้นะครับ เพราะเราเนี่ยต้องกด auto start ก่อน โดยที่เราเลื่อนขึ้นไปด้านบน เนี่ย auto start กดไปปุ๊บ มันก็จะ start ให้นั่นเองนะครับ และทุกครั้งที่เกมมันย้าย map นะครับ คือเราต้อง run โปรใหม่ทุกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่รู้วิธีการ run โปรใหม่ทุกรอบเนี่ย เราพิมพ์ถามไปได้เลยนะครับ ในห้องช่วยเหลือสอบถาม เดี๋ยวมีแอดมินแบบสอนให้นะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยเราไปที่ macro นะครับ แล้วเราเนี่ยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เราเจอคำว่า recording ตัว macro recording เนี่ย ก็กดคลิกไปได้เลย ทีนี้แหละ ผมเริ่มเกมใช่ไหมครับ ผมติ๊กตัว auto skip แป๊บหนึ่ง จะได้ง่ายๆ หลังจากที่เรากด macro recording แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม เราก็เตรียมตัววางตัวเลยนะครับ ตัวแรกเดี๋ยวผมวางเป็นตัว ซงจินวูแล้วกันนะครับ ง่ายดี แต่ว่าผมลืมหยิบ unit ตัวที่มันเงินน้อยๆมานั่นแหละ เดี๋ยว มันน่าจะวาง ใกล้ฐานอยู่นะ อ่า มาแล้วครับ เราก็วางมาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะจำไว้แล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยนะครับวางซงจินวูไว้ตรงนี้นะครับ มันจะจดจำไว้แล้ว แล้วทีนี้ตัวต่อไปเดี๋ยวผมวางเป็นตัวโหนดดำแล้วกัน ง่ายดี อ่ะ วางไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่าถ้าผมเนี่ยนะครับ ปรับตัวซงจินวูเนี่ยนะครับ ปรับ priority เนี่ย ให้มันเป็นตีตัว last เนี่ยนะครับ หรือตัวที่อ่อนแอหรือเงี้ย คือมันจะจำไม่หมดเลยนะว่าคุณปรับแบบไหนไว้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าวางตัวอัปเกรดกดใช้ skill มันจะจำแค่นั้น คือมันจำไว้เยอะนะครับ ดูยังไงว่ามันจำอะไรไว้บ้างเนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ดูสักครู่นะ อัปเกรดก่อน อ่า เนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรง action เนี่ย เห็นไหมว่าทั้ง game speed ทั้ง skip wave ทั้ง skill ทั้ง ไอ priority หรือขายตัวละครเนี่ย มันก็จะจำไว้หมดเลยนะ เออ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆเลย อ่า อัพหนวดดำไปด้วย อ่ะ อัพไปสักสองสามทีนะครับ เล่นจนจบเลยก็ได้นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ แต่ว่าความรวดเร็วสำหรับผมนะฮะ ผมเนี่ยนะครับ คือสมมุติว่าผมเล่นจบแล้วใช่ไหม ผมก็กด Macro Recording เนี่ย ปิดไปได้เลย แล้วทีนี้เราไปเล่นตามใหม่กันดูนะครับ เดี๋ยวผมออกก่อน Restart Match ก็ได้ อ่า Restart Match ปึ๊บ ทีนี้ครับ เราไปที่คำว่า Playback Macro ครับ ติ๊กไปเลย รอเกมเริ่มครับ Playback Macro เนี่ยก็คือเริ่มเล่นที่เราเล่นไปเมื่อกี้นั่นแหละ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะวางให้หรือเปล่า เห็นไหมครับ มันวางให้แล้วนะครับ คือถ้าเรามีเงินปุ๊บเนี่ย มันก็จะวางทันทีเลยนะครับ มันไม่ได้จดจำเป็นแบบเวลา สมมุติว่าคุณวางซงจินวูเนี่ยในนาทีที่ สี่สิบ วิเนี่ย ก็ไม่ใช่นะครับ คือถ้ามีเงินปุ๊บมันจะวางทันทีเลย คือมันจะเร็วกว่าที่เราเล่นแน่นอนอะนะครับ อาจจะเร็วกว่า สองสาม วิ มันก็สำคัญนะ บางทีแบบว่าวางไวกว่ามันก็ดีกว่าวางช้า เพราะถ้าวางช้าเนี่ย บางทีมอนมันก็เดินหลุดไปได้นะครับ ประมาณนั้น เห็นไหมว่ามันเล่น auto ให้หมดเลยนะครับ ถามว่าอัปเกรดให้ไหม เดี๋ยวรอดูว่ามันอัปเกรดให้จริงหรือเปล่า ปึ๊บ อัปเกรดให้เห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะสำหรับระบบ macro ของเรานะครับ แล้วเราจะดูยังไงว่าเราเล่นไปกี่ครั้งวางไปเท่าไหร่อัปเกรดไปกี่รอบ เราเลื่อนขึ้นมาด้านบน ตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหมว่าสถานะมันบอกว่าเล่นอยู่ Index เนี่ยนะครับ ก็คือผมวางเนี่ยวางทรงจีโวมันจะนับหนึ่ง ถ้าอัปเกรดเนี่ยมันก็จะนับสอง อันนี้คือทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งแล้ว เห็นปะอัปเกรดตัวอะไรเงี้ย เห็นปะ มันก็จะบอก นะครับ ว่าผมทำอะไรไว้บ้าง ไอ้ที่ผมมันขยับเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ต้องตกใจคือผมเนี่ยปรับ priority ทุกคนดูตอนแรกไงเห็นปะว่ามันกดให้ นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเออเล่นจบแล้ว แต่ทีเนี้ยเราแบบว่ามีเงินเหลือนะครับ เรากด auto upgrade ก็ได้นะครับ มันจะได้อัปเกรดต่อให้ ก็คือถ้าเราเนี่ยเล่นจนจบแล้วใช่ปะอัดจบไปแล้ว แต่ว่าเงินเหลือเนี่ยติ๊กไปได้เลยนะครับ มันจะอัปเกรดให้ต่อ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำระบบแจ้งเตือนกันนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกคือคุณต้องมี Discord เป็นของตัวเองก่อนนะครับ ให้เราสร้างขึ้นมาเลย เนี่ยกดบวกแล้วก็สร้างขึ้นมาเลยนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ไปดิสตัวเองแล้วกันเนาะ อ่ะ ผมก็จะสร้างห้องขึ้นมานะครับ สร้างชื่อว่า farm log แล้วกันนะ พอสร้างขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เราเนี่ยคลิกขวานะครับ แล้วไปที่คำว่า edit channel นะครับ หรือหรือแก้ไขช่องนะครับ ทีนี้เราไปที่คำว่า integration แล้วเราไปที่คำว่า webhook ตรงเนี้ย กด create webhook ไป ทีนี้กดคลิกเข้าไปหนึ่งรอบแล้วกด copy นะครับ ลิงก์ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราเนี่ยนะครับไปที่ notification นะครับ แล้วเราเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมฮะ ตรงช่องกรอกตรงเนี้ย ให้เราคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ Ctrl V วางนะครับ นี่คือตัวลิงก์ของเรา แล้วเรากด enter แล้วทีนี้เนี่ยเรากดติ๊กตัวนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเล่นจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ส่งข้อมูลมาให้เราดูนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันจะส่งมาจริงไหม เรากด test ได้นะครับ เนี่ยพอกด testing ใช่ไหม เราไปที่ห้องที่เราสร้างขึ้นมา เห็นไหมครับว่ามันส่งข้อความตัวอย่างมาให้ดูแล้ว เนี่ย เดี๋ยวถ้ามันเล่นจบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะบอกข้อมูลนั่นแหละ เดี๋ยวรอจบ wave สิบห้านะครับ ทุกคนจะได้เห็น อ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมีหลาย ๆ คนถามว่า อ้าว ถ้าสมมติว่าผมเล่นด่านเนี้ย แล้ว ด่านอื่นเนี่ย ด่านพวก Future City ด่านอะไรพวกเนี้ย ผมเนี่ยจะเล่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันทำได้ไหม ทำได้ เพียงแค่เราเนี่ยนะครับทำการสร้าง macro ขึ้นมา สอง ไฟล์ใช่ปะสมมติคุณสร้างมาอีก macro หนึ่งแล้ว แล้วคุณอัดไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมี สอง ไฟล์ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเรามาที่ตัว เอ เอส เอ็ม ซี นะครับ ตัว Auto Switch Macro เนี่ยนะครับ เราติ๊กไปได้เลยนะครับ เนี่ยสมมติด่านนี้ใช่ปะผมให้มันเล่น Story ส่วน Future City เนี่ย ผมให้เลือกมันเป็น Story สอง ก็เลือกไปได้นะครับ แต่ที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าผมยังไม่ได้อัด macro ไง แต่นี่ผมหมายถึงว่าสมมุติถ้าเราอัดไปแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เนี่ยพวก Challenge อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะสร้างได้หลายอันเลยนะครับ นี่แหละครับ การจดจำของเรานะครับ แค่อัดครั้งเดียวเองนะฮะ เล่นรอบเดียวมันจำให้ยาวๆเลย แค่นี้เรากดติ๊กไปได้เลย มันจะ auto switch ให้นะครับ ถ้าเราไปเล่นด่านนู้นด่านเนี้ย มันจะเช็คก่อนแล้วก็ใช้ไฟล์ที่เราเลือกไว้นะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายไม่มีอะไรครับ ก็ระบบปิดชื่อครับ Hide name เนี่ยปิดชื่อไปเลยนะครับ ปิดชื่อไปเลย เห็นปะ ส่วน emergency hop เนี่ย คือถ้าสมมติว่าเกมมันบั๊กใช่ป่ะแบบค้างอยู่ไม่ยอมออกเงี้ย เราติ๊กไปได้นะครับ สมมติ เกมมันค้างเลยอะแบบ มันไม่ยอมออกกลับไปหน้าล็อบบี้อย่างเงี้ย ผมก็ปรับได้ว่า เออพอผ่านไป พันห้าร้อย วิเนี่ย ถ้ายังอยู่ห้องนี้อยู่นะ ก็ให้มันออกกลับไปหน้าล็อบบี้ได้เลย อะไรอย่างเงี้ย เราติ๊กไว้ได้นะครับ ชิวๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวรีบจบครับ ตีไป อ่า ประมาณนี้ พอจบแล้วนะครับ มันจะบอกข้อมูลนะ นี่ครับ บอกมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีการส่งข้อมูลนะครับ ให้มันดูสั้นลงแล้วก็มองง่ายขึ้นนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ เนี่ยของที่ drop ประวัติการเล่นนะครับ ข้อมูลของเราเนี่ยชื่อ Roblox เราเวลเท่าไหร่นีโรมีเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเล่นซ้ำเนี่ยนะครับ เราเนี่ยไปที่หน้าเกมนะครับ แล้วเราไปที่คำว่า Auto Replay นะครับ มันก็จะเล่นซ้ำให้ แต่ถ้าเราต้องการไปด่านถัดไปก็ติ๊กเป็นส่วนของ Auto Next ไปได้เลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะกลับมาหน้า Lobby นะครับ ก็ติ๊ก Auto Back to Lobby ได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไร ยกเว้นตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ ขาย unit ได้นะครับ สมมติว่าเราจะฟาร์มเพชรใช่ปะพอมันฟาร์มถึง wave ที่ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะให้มันขายตัวละครทั้งหมดได้ เราก็คือกด Auto Sell Tower คือมันจะ sell ตัวละครทั้งหมดเนี่ยตอนที่ wave ที่ ยี่สิบ นะครับ หรือว่าจะให้มันออกก็ได้ ถ้าเราต้องการให้มันออกตอน wave ที่ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็ติ๊ก Auto Leave ไปได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันได้ใช้หรือเปล่าสำหรับเกมนี้แต่ว่า สมัยก่อนได้ใช้นะครับ เช่นเกม Anime Adventure นั่นเองนะ แต่ทีนี้ถ้าเรานะครับจะเล่น Challenge ไปด้วย แล้วก็เล่นโหมดโหมดอื่นไปด้วยเนี่ยนะครับ คือเราเนี่ยสามารถที่จะติ๊ก Auto Replay กับ Auto Back to Lobby ได้ Replay เนี่ยก็คือเอาไปเล่นด่าน Challenge ใช่ป่ะ มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ พอหมดเวลาแล้วมันเปลี่ยนด่านใช่ไหมครับ เราก็เปิดตัวนี้ไว้ เดี๋ยวมันจะกลับหน้า Lobby และทีเนี้ยมันก็จะเข้าไปเล่นด่าน Challenge นะครับ คือถ้าเราติ๊ก Auto Join Challenge ไว้เนี่ย มันก็ จะเข้าไปเลยนะครับ แค่เรากดติ๊ก Auto Back to Lobby มันเนี่ย พอมันกลับมาใช่ป่ะ มันก็จะจอยไปต่อเล่นไปต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิว All Star นะครับ แค่นี้ใช้งานง่ายมากนะครับ ถ้าเรามีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามแอดมินได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับหน้าล็อบบี้ละ โอเค ประมาณนี้สำหรับการรีวิว All Star ครับ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ